สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะครับ กับ AJWow นะครับยินดีต้อนรับ วันนี้อยากจะแนะนำเคล็ดลับสุขภาพ แปด ประการมาสู่ท่านนะครับ เคล็ดลับ แปด ประการที่ทำให้เรามีสุขภาพดี ซึ่งประกอบไปด้วย แปด เรื่องด้วยกันนะครับ เพื่อให้จำง่ายเราจะใช้คำย่อเป็นภาษาอังกฤษก็คือ NEWSTART นะครับ ตัว N แรกก็คืออาหารนะครับ ตัว E ก็คือการออกกำลังกาย ตัว W ก็คือน้ำ ตัว S ก็คือแสงแดดนะครับ ตัว T ก็คือการอดความอดกลั้น ตัว A ก็คืออากาศ ตัว R ก็คือการพักผ่อน และตัวสุดท้ายตัว T ก็คือ การ อุทิศตนนะครับ ความ ไว้วางใจนะครับ ทั้ง แปด ประการนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับร่างกายของเรา และทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพดี รายละเอียดในแต่ละหัวข้อจะเป็นอย่างไรแล้วเราพบกันต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ